สวัสดีครับนายพลคนทำสวน ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้มาร่วมกับทีมงานของตลาดใหม่สำโรงนะคุณเหน่งก็อยู่ในส่วนของตลาดใหม่สำโรง ตลาดกลางค้าส่งสำโรง และก็ทีมงานลานจอดนะครับ โดยมีป้าชวีเป็นผู้รับเหมานะครับ วันนี้เรามาเปิดยุทธการป้องกันน้ำท่วม ตลาดสำโรง ตลาดสำโรงเราเรามีอยู่สามตลาด คือหนึ่งตลาดกลางค้าส่งสำโรง ตลาดใหม่สำโรง และสำโรงเซ็นเตอร์นะครับ ในส่วนนี้เราจะป้องกันน้ำท่วม นะ โดยในขณะนี้เนี่ย น้ำมันท่วมท่วมทั่วประเทศ โดยศึกสามน้ำทั่วประเทศนะฮะ แต่ของเราเป็นศึกสี่น้ำ น้ำที่หนึ่งคือน้ำฝน น้ำฝนเนี่ยศึกน้ำฝนเนี่ยก็คือในเขตของเราเนี่ยเราสามารถรับได้สบายไม่ท่วม แต่น้ำฝนนี้ไปตกในภาคเหนือตอนล่างหรือภาคกลางตอนบน นะครับ แล้วมันก็ไหลท่วมเข้ามา แล้วก็ปล่อยมาเยอะมากนะครับ ปีห้าสี่เนี่ยก็คือ สองหมื่นสองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ที่เขื่อนเจ้าพระยาเขาปล่อยมา แต่ในปีนี้เนี่ย สองหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้ว เหลืออีก สองพัน เอง ก็จะท่วมเหมือนปีห้าสี่แล้วนะครับ มันก็เลยไหลบ่ามาไหลบ่ามา นั่นคือน้ำหนึ่งคือน้ำฝน สองคือน้ำเหนือที่ไหลบ่าลงมา มาเจอกับน้ำทะเลหนุน คือน้ำที่สามน้ำทะเลหนุน พอมันไหลบ่าลงมาตามแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย มันไปลงทะเลไม่ได้เนื่องจากน้ำทะเลหนุน มันก็เอ่อท่วมขึ้นมาในเขตของกรุงเทพและสมุทรปราการนะท่วมขึ้นมานะน้ำทะเลหนุนก็ท่วมขึ้นมา แต่ของเราเนี่ยเป็นสี่น้ำ ก็คือเป็นน้ำระบาย เนื่องจากน้ำฝนเนี่ยไอ้ศึกน้ำฝนศึกแรกเนี่ยมันไปตกเหนือคลอง แถวด้านบางพลีบางบ่อบางเสาธงเนี่ย ทำให้น้ำระบายลงคลองไม่ได้ มันเต็ม มันเต็มก็ท่วมชาวบ้าน ดังนั้นเนี่ยประตูระบายน้ำ ของเทศบาลที่อยู่หลังโจนาธานแมนชั่นเนี่ย ก็ทำการเปิดเครื่องสูบน้ำทั้งหมด สิบเก้า เครื่อง สูบระบายน้ำจากคลองสำโรงลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อออกสู่ทะเล แต่พอช่วงน้ำน้ำทะเลหนุนเนี่ย มันออกไม่ได้เพราะมันหนุนขึ้นมาแล้ว มันก็เลยทำให้ท้ายคลองสำโรงของเราจุดท้ายลานจอดรถ พี วี เค เนี่ย ทำให้น้ำจำนวนมากแล้วเออขึ้นมาในปีนี้ไม่เคยเกิด ปีนี้เรามีสี่น้ำก็เลยทำให้น้ำ น้ำที่สี่เนี่ยทำให้ท่วมของเราเป็นจำนวนมาก พอท่วมเข้ามาเสร็จเนี่ยปกติมันจะไหลลงท่อระบายน้ำจาก โรงขยะเนี่ยมาตามท่อแล้วก็ออก ออกในท้ายตลาดกลางค้าส่งสำโรงไปท้ายลานจอดรถโดยสารแล้วก็ไปที่ถนนสุขุมวิทออกได้อย่างสบายไม่มีปัญหา แต่ในครั้งนี้เนี่ย มันไม่ทันเพราะมันเยอะมาก เยอะมาก มันไหลบ่ามา ตรงข้างโรงขยะเนี่ยมันลงท่อไม่ได้ก็ไหลเออบ่าเข้ามานี่ไหลมานี่เลย แล้วในขณะเดียวกันขึ้นลานจอดรถ พี วี เค ใช่ไหม ขึ้นลานจอดรถ พี วี เค เสร็จก็มาออกหน้าลาน แล้วก็มาโค้งตัวเอส จุดนี้จึงเป็นยุทธศาสตร์ ที่ผ่านมาเรามีเส้นเดียวก็คือ เส้นที่หนึ่งจะตั้งเลยนะเป็นเส้นที่หนึ่งที่เราใช้ประจำ ก็คือผ่าน ผ่านตลาดกลางค้าส่งสำโรงมาดูนี่ผ่านนี่มา นี่ทางลงได้ตึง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  นี่ แล้วเนี่ยทางตลาดกลางสส่งสำโรงเขาทำตรงนี้เป็นบ่อพัก ที่ทำเป็นตะแกรงเหล็กที่น้ำสามารถไหลมาแล้วก็กรองขยะได้ด้วยตรงนี้เป็นบ่อพักใหญ่ที่จะไหลไปท้ายลานจอดรถโดยสาร ไปอาคารพาณิชย์ตรงนี้เขาเรียกว่าสายที่หนึ่ง สายที่หนึ่งปกติเราเอาอยู่แต่ปีนี้เนี่ยเอาไม่อยู่เพราะน้ำมันเยอะมาก นะครับปีนี้เนี่ยเราเลย ทำสายที่สองไง สายที่สองคือจุดเนี้ยจากโค้งตัวจุดโค้งตัวเอสเนี่ย ไปในจุดหนึ่งเป็นท่อขนาดเมตรหนึ่งเนี่ยท่อใหญ่เนี่ย ผ่านหน้าโรงน้ำแข็งผ่านทางเข้าโจนาธาน ผ่านตลาดใหม่สำโรงไปนู่นออกเส้นนู้นเลย นะครับซึ่งเส้นนี้เนี่ย ปกติมีท่ออยู่แต่มันตันใช้คำว่าตันร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดูสิครับ นี่เป็นบ่อพัก ซึ่งเคยตัก ทางตลาดใหม่สำโรงก็ตักประจำนะครับตรงนี้ตัก ตรงนี้ก็ตักประจำ ตักประจำ แต่ด้านใน ด้านในมันมีร้านค้าเขาเหมือนกัน ก็ไม่ได้ตักนะป้าชวีด้านในก็ไม่ได้ตักออกมันก็เลยลอกไม่ได้น้ำไปไม่ได้คือท่อเนี้ยมันตันไปไม่ได้เสร็จมันก็ผุดขึ้นมาอย่างนี้ ผุดขึ้นมามันก็ไหลไปไงนี่ไหลไปตามนี้ เนี่ยไปไหลไปลงน้ำแข็งส่วนหนึ่งแล้วก็ไหลย้อนไปตรงโค้งตัวเอสเข้าเส้นที่หนึ่งไอ้ตรงนี้เราเรียกว่าเส้นที่สอง เนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่นี่เป็นน้ำเสียน้ำเน่าทั้งหมดเนี่ยนี่ทั้งหมด ทั้งหมดทั้งหมดเป็นแบบนี้ เนี่ยเป็นแบบนี้ทั้งหมด และในครั้งนี้เนี่ย ในครั้งนี้คุณคุณเปิ้ลนะวันที่หกวันที่เจ็ดใช่ไหม อ่า ประกาศแจ้งให้ทราบแล้ววันที่หกวันที่เจ็ดเราจะปฏิบัติการตามยุทธการป้องกันน้ำท่วมโดยการทำท่อสายที่สองเนี่ย เพื่อ ลอกทุกท่อทั้งหมดสามสิบสองบ่อพัก สามสิบสองบ่อพักโดยเราได้ประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือกับทางร้านค้าเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วในวันที่หกวันที่เจ็ดถ้าหากไม่ทันก็วันที่แปดเอาให้มันเสร็จทะลุทะลวงให้ได้นะครับนี่ก็คือสายที่สอง ถ้าหากว่าเรามีสองสายแล้วเนี่ยน้ำจะเอ่อมาเท่าไหร่เนี่ย เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่แค่สองสายแต่พอหลังจากลอกเรียบร้อยเราค่อยมาคุยอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะมีมาตรการยังไงเกล็ดปลาต้องทำยังไงนู่นนี่ต้องทำยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับวันนี้นะครับวันนี้เราก็มาทำในส่วนของ ของท่อที่หนึ่งเนี่ยให้มันสำเร็จ ก็คือในส่วนของร้านค้าที่ มันปิดทับ บ่อพัก บ่อพักแล้วก็ท่อระบายน้ำที่ไม่เคยทำการลอกมาก่อนมันก็ตันเส้นนี้มันตันร้อยเปอร์เซ็นต์จากท่อระบายน้ำสายที่หนึ่งเนี่ยเส้นที่หนึ่งเนี่ย มันก็มาจากตลาดกลางค้าส่งสำโรงผ่าน ลานจอดรถโดยสารมาถึงจุดสามแยกตรงเนี้ย เส้นหนึ่งก็คือจะตรงไปที่ถนนสุขุมวิทเพื่อไปลงท่อระบายน้ำหลักที่นู่นเพื่อเป็นการระบายน้ำในพื้นที่ไปทั้งหมดเลยแต่ในจุดของเส้นที่หนึ่งเนี้ยเราตั้งให้เป็นเส้นที่หนึ่งเส้นที่หนึ่งมันแยกออกไปสองทาง สองทางก็คือทางหนึ่งก็คือตรงบ่อพักจุดนี้นะครับแล้วมันก็จะไปผ่านผ่านไปหน้าลานจอดรถโดยสารไปลงถนนลายเอตรงสามแยกหมวกเซเว่นตรงนั้นนะครับและอีกฝั่งหนึ่งนะฮะอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็คือนี่ก็เป็นบ่อพักเหมือนกันนะเปิ้ลนี่ก็เป็นบ่อพักจุดนี้อีกจุดหนึ่งนะจุดนี้มันก็จะผ่านหน้าลานจอดรถ หน้าลานจอดรถตลาดใหม่สำโรงเนี่ยไปลงถนนลายเอ
เห็นว่าเป็นคู่ขนานกัน
ตรง เป็นคู่ขนานสองเส้นแต่ที่ผ่านมาไอ้เส้นเนี้ยมันไปไม่ได้เพราะมันตัน ตันเพราะว่าร้านค้ามันปิดทับไปทั้งหมด เนี่ยเห็นไหมครับมามาดูร้านค้าปิดทับ นี่ทั้งหมดเลยเนี่ยนี่ตลอดแถว นี่ตลอดแถวไปนี่เลย เนี่ยตลอดแถวมันก็เลยตันไง ตันปุ๊บเนี่ยมันไปไม่ได้มันก็ไปได้คือหนึ่งตรงไปสองเลี้ยวซ้ายจุดนี้ นะครับที่ผ่านมาเราใช้ได้แค่เส้นเดียวเส้นเนี้ย นะแต่ว่า ในการปฏิบัติการตามยุทธการป้องกันน้ำท่วมตลาดใหม่สำโรงในครั้งนี้เนี่ย เราทำใหม่ เราทำใหม่คิดใหม่ทำใหม่ทะลุทะลวงทั้งหมด นะครับร้านค้าเนี่ยก็ปิดทับไว้ก็คงไม่รู้ถึงระบบของการลอกท่อแต่ในครั้งนี้เนี่ยทางตลาดใหม่สำโรงเนี่ยเขาได้นั่นใหม่ทั้งหมดนะบอกว่าทุกร้านที่มีบ่อพักอยู่ต้องเปิดฝาท่อมาดูร้านนี้สิครับ อย่างเช่นร้านนี้เนี่ย นะมันก็มีร่องระบายน้ำอยู่ มีอยู่มีบ่อพักอยู่ นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้ทำการลอกท่อตักขยะไม่ได้ตักขยะในบ่อพักตรงนี้และไม่สามารถลอกท่อเชื่อมต่อได้ในวันนี้เนี่ยเราก็จะดำเนินการอย่างนี้ครับเราก็จะตัดตัดนี่เลยครับ เราเราก็ก็จะตัดนี่ตัดนี่นะครับให้เป็นสี่เหลี่ยมให้ป้าชวี ป้าชวีครับ เนี่ย เราก็จะทำการกรีด กรีดแล้วก็แยกออกนะครับแล้วให้ถึงฝาท่อฝาท่อก็เปิดเหมือนอย่างบ่อพักเมื่อกี้นี้
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็จะเปิดแล้วก็จะตักขยะขึ้นมา
ค่ะ
ตักขยะขึ้นมาเสร็จเนี่ยพอทั้งหมดห้าท่อเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
เสร็จก็ลาก
เราก็จะทะลวง
ทะลวงลากลูกค่ะ
ลากออกมาทั้งหมด
ใช่ค่ะ
เอาขยะขยะออกมาทั้งหมด
ขยะพอขยะออกมาเราก็ตักขึ้นอีกทีค่ะ
นี่แหละนี่แหละสุดยอดเนี่ย
ค่ะ
สุดยอดนะเปิ้ลนะตลาดใหม่สำโรงมาบอกพี่อ้อยด้วยสุดยอดมากต้องทำอย่างนี้ ต้องทำอย่างนี้เรามาดูร้านนี้เขากรีดเรียบร้อยแล้วเขากรีดเขาเจาะแล้ว นี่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  นี่ นี่ พอไหมเนี่ยกรีดเจาะพอไหมเนี่ย ฮะเปิดเปิดได้แล้วใช่ไหมเนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยเป็นฝาตะแกรง ฝาตะแกรงที่เขาปิดไว้แล้วก็เทปูนแล้วก็ปูกระเบื้องแล้วทำเป็นร้านค้าแต่มันก็เลยไม่ได้ทำการตักไม่ทำการลอกเลยไง มันก็ทำให้ท่อตรงนี้มันตัน มันตันตอนนี้ป้าชวีหลังจากตรงนี้เสร็จเนี่ยทำไงต่อ
จากเปิดเสร็จแล้วก็ใช้คนลงไปตักค่ะ
รอตักเรียบร้อยแล้วอ่ะตักเรียบร้อยทะลวงเรียบร้อยแล้วตรงนี้จะปิดฝายังไง
ตักขยะ ค่ะแล้วก็ทำฝามาปิดค่ะ
ทำฝามาปิดใช่ไหมอยู่ในในจำนวนที่รับเหมานี้ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเปิ้ล อยู่ในจำนวนนี้โอ้โหแล้วก็ปิดเปิดได้ต่อไปก็ลอกได้ทุกปีแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
เนี่ยสุดยอดเนี่ย
ไม่ให้สร้างอะไรถาวรบนแค่ให้พร้อมสำหรับที่เราจะบูรณาการได้ตลอดเวลา
เปิดได้ อืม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 ถือว่าเยี่ยมมากอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วนะฝากนี้นะป้าชวีนะ
ได้
โอเคครับ นะต้องเจาะก่อนแล้วก็งัดลงไป นี่คือความยากลำบากของผู้รับเหมา ต้องใช้ตะเข้ทำแบบนี้เลยมันถึงจะขึ้นมาได้ ด้วยความยากลำบาก นี่นะครับด้วยความยากลำบากจริงๆนะครับ ในการที่จะนำ ฝาบ่อพักออกมานะครับ นี่ ด้วยความยากลำบากมาก ในการที่เอา ฝาบ่อพักออกมาได้ นี่ โอ้ยดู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  ดู แต่นี่แหละครับขยะที่อยู่ด้านใน นะครับมันอุดตันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นขยะแห้งก็คือน้ำมันได้ลงไปเลยเห็นไหมครับเนี่ย
น้ำไม่ไหลเลย
เนี่ยมันมันมันไม่ทะลุกันมันก็เป็นอุดตันแบบนี้นี่แหละครับทีมงานของยุทธการป้องกันน้ำท่วมตลาดสำโรงนะครับเห็นไหมครับเนี่ยนี่ทีมงานลานจอดนะครับนี่ทีมงานของตลาดใหม่สำโรงนี่ทีมทีมงานตลาดกลางค้าส่งสำโรงและตัวบุคคลสำคัญมากๆก็คือผู้รับเหมาป้าชวี ซึ่งคราวที่แล้วก็มาทำใช่ไหมป้าชวีใช่ป่ะที่คราวแล้วลอกทั้งหมดก็ป้าชวีทำสองรอบแล้วคราวที่แล้วก็ทำได้เยี่ยมมาก
ใช่
แล้วคราวนี้ทางตลาดใหม่สำโรงก็ใช้อีกครั้งหนึ่งวันนี้สะใจมากๆนะครับเพราะว่าในจุดนี้เป็นจุดที่เราเป็นห่วงมากๆก็คือร้านค้าเนี่ยมาปิดทับ ฝาท่อบ่อพัก นะบ่อพักของท่อระบายน้ำทั้งหมดนะครับมีทั้งหมด ห้าฝาใช่ไหม ห้าบ่อพักวันนี้เราจะลอกทั้งหมดห้าบ่อพักแล้วก็จะเชื่อมต่อกันหมดเลย เชื่อมต่อกันหมดนะแล้วก็สามารถที่จะระบายน้ำมาจากโค้งตัวเอสผ่านตลาดกลางค้าส่งสำโรงมาท้ายลานจอดรถโดยสารแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาเนี่ย มาเส้นเนี้ยแล้วพอมันโล่งแล้วเนี่ยเราก็จะไปสู่ถนนลายเอไปออกไปสู่สู่ถนนสุขุมวิทนะครับเนี่ยนี่คือทีมงานนะครับวันนี้เต็มที่ไหม
เต็มที่ค่ะ
นี่บ่อพักแรกใช่ไหม
ค่ะ
โหมันเยอะมาก
เยอะค่ะ
มากไหม
เยอะมาก
นี่บ่อพักแรกนะฮะนี่ตักมาจากบ่อพักอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในบ่อพักกันเรามาดูนี่บ่อพักแรกเสร็จหรือยังบ่อพักแรกเสร็จหรือยัง
ยังไม่เสร็จดีค่ะ
ยังไม่เสร็จดี
เดี๋ยวลากร่มตักขึ้นอีกทีค่ะ
นะเยอะมาก เดี๋ยวต้องตักนั่นอีกทีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้นี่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 มาดูมาดูกันนี่ร้านขายอะไร ขาย ไก่ปิ้งใช่ไหม ขายไก่ปิ้งขายปลาดุกปิ้งปลาดุกย่างนะมาดูข้างในดิ นี่ปิดทับไว้ใช่ไหมเนี่ย ในคราวนี้จากนี้เป็นต้นไปเราจะเปิดแล้ว นี่เราจะเปิดนี่โอ้โหตักเกลี้ยงมาก แล้วก็เห็นท่อเลยนี่ ท่อนี้ขนาดเมตรหนึ่งใช่ไหม นี่นี่นี่ท่อท่อระบายน้ำดูสิ นี่นี่นี่แล้วก็โล่งแล้วโล่งแล้ว
ความตักเต็มปากบ่อ
นี่ที่ผ่านมาเนี่ยเราปิดทับไว้ ตอนนี้เอาออกแล้ว เอาออกแล้วนะครับ แล้วก็ลอกมาได้ถึงขนาดนี้ เนี่ยถือว่าสุดยอดมากเนี่ยทั้งหมดห้าบ่อพักเนี่ยทางผู้รับเหมาป้าชูหวีเนี่ยก็จะทำการลอกทั้งหมด แล้วก็ทะลุทะลวงเชื่อมต่อ นะเชื่อมต่อ แล้วหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกับ พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายเนี่ยเพื่อ เพื่อจัดระเบียบกันใหม่ ว่าต่อไปเนี่ยเราจะปล่อยน้ำทิ้งลงไปในบ่อพักอะไรยังไงนะครับ นะต้องขอบคุณมากๆนะป้าชวีนะ
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะ ฝากไว้ด้วยนะ
ค่ะค่ะเต็มที่ค่ะเต็มที่ค่ะจ้า
ฝากด้วยเต็มที่นะเต็มที่นะ จากที่ป้าชวีรับเหมาเนี่ยรับเหมาเฉพาะถึงแค่ในจุดนี้เท่านั้น ถึงเฉพาะที่ร้านค้าเท่านั้นในการเปิดฝาท่อบ่อพัก ฝาบ่อพักทั้งหลายนะครับ แล้วหลังจากนี้ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวก็จะคุยกับทางป้าชวีว่าจะกรุณาทำอย่างไรเพื่อให้ในจุดนี้ไปทะลุในจุดถนนลายเอซึ่งในส่วนนี้ของฝ่ายอาคารใช่ไหมฝ่ายอาคารเขารับผิดชอบทำทุกปีอยู่แล้ว ตรงนี้ตรงนี้ก็น่าจะน่าจะโอเคได้ละได้แล้วตักขยะออกหน่อยทะลวงนิดนึงนะป้าชวีนะเพื่อให้น้ำมันทะลุทะลวงไปได้ถึงถนนลายเอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับที่เราทำการทะลุทะลวงจากจุดที่สามแยกจุดสามแยกโจนาธานมาเนี่ย เราก็จะทะลุทะลวงมาให้ถึงในจุดนี้ จุดนี้เขาเรียกว่าเส้นที่สามเส้นที่สามก็คือท่อระบายน้ำที่ผ่านหน้าอาคารพาณิชย์เพื่อไปลงถนนสุขุมวิท นะครับโดยโดยเส้นนี้เนี่ยจะเป็นการรับน้ำมาจากตลาดกลางค้าส่งสำโรงมาจากหน้าโรงพยาบาลสำโรงจากถนนลายเอทั้งหมดเนี่ยมันก็จะไหลมาลงท่อนี้เป็นบ่อพักบ่อพักท่อแรกที่จะไหลลงนะครับไหลลงเสร็จเนี่ย นะแล้วก็จะไหลไปตามหน้าอาคารพาณิชย์เห็นไหมฮะ เพื่อไปลงถนนสุขุมวิทซึ่งในเส้นนี้ไม่มีปัญหาเราใช้เส้นนี้มาโดยตลอด เราใช้เนี่ยก็คือเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สามเนี่ยใช้ในการระบายน้ำของของห้างและของตลาดของเราโดยโดยต่อเนื่องตลอดมาไม่มีปัญหาเพราะได้ลอกอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเอาทางนู้นมาเชื่อมกับตัวนี้ เชื่อมตรงนี้มันก็ทำให้ไหลไหลสะดวกถูกต้องไหมป้าชวีฝากด้วยนะเดี๋ยวฝากตรงนี้ละทะลุทะลวงมาให้ได้ให้ไหลโจ๊กเลยนะให้ไหลโจ๊กเลยนะครับนี่ก็คือเส้นที่สามต่อไปเส้นที่สี่ของเราเนี่ย เรามาดูเส้นที่สี่ก็คือในจุดนี้ฮะ เส้นที่สี่ก็คือจุดข้างห้าง Imperial World สำโรง นี่ จุดนี้ไม่ใช่ท่อระบายน้ำแต่เป็นรางน้ำ รางน้ำซึ่งทางห้างเนี่ยให้ทางเทศบาลใช่ไหมทางเทศบาลมาลอกให้ทุกปี
ตั้งแต่ต้นทาง
เนี่ย ตั้งตั้งแต่หน้าโรงพยาบาลมาเลยใช่ไหม
ตรงสาม ครับ
เนี่ยก็มาเป็นเป็นรางน้ำเป็นตะแกรงเหล็กที่ทำอย่างเงี้ยน้ำไหลลงได้ด้วยความสะดวกเพราะเราลอกประจำนะฮะแต่ตรงเนี้ยมันมีปัญหาคือว่าตรงปลายที่จะทางลงสุขุมวิทเนี่ยมันมีเสาปักตรงกลางตรงกลางรางน้ำเนี่ยทำให้น้ำไหลไปลำบากใช่ไหม เออตรงเนี้ยก็โอเคแต่ตรงเนี้ยไอ้ไอ้ที่สี่เนี่ยยังไม่มีปัญหาเพราะว่าเราใช้ เอ่อเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามแล้วก็มาเส้นที่สองที่กำลังจะทำเนี่ยแค่นี้พอแล้วแค่นี้รับน้ำได้ทั้งหมดแล้ว
โอ้ตรงนั้นเป็นเป็นการรับมวลน้ำใหญ่สุดคือโซนนู้น
ใช่ใช่ถูกต้องไอเนี่ยน้ำฝนไม่มีปัญหาเมื่อก่อนน้ำท่วมจากไอ
ครับ ครับ
รถรางเนี่ยแต่ตอนนี้ไม่ท่วมแล้วเราแก้แล้ว
อ่า ครับใช่ครับเพราะว่าปิดกั้นเขื่อน
อ่าเราเราแก้เรียบร้อยแล้วตรงนั้นไม่มีปัญหา
นั้นหลักๆเส้นนี้ก็จะเป็นน้ำจากโรงพยาบาลที่เป็นน้ำที่ทางบ่อบำบัด
ปล่อยปล่อยมา
ปล่อยออกมาครับ
ปล่อยมาแล้วก็ถ้าหากว่าฝนตกหนักจริงๆเนี่ยน้ำก็จะไหลไปสู่เส้นที่สามหน้าอาคารพาณิชย์ไปลงนู่นได้ด้วยความสะดวกเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยในสามเส้นเนี่ยพอแล้วนะส่วนเส้นที่ห้าเปิ้ลเส้นที่ห้าก็คือหลังโจนาธาน นะหลังโจนาธานเนี่ยท่อนั้นจะตันหมดเลยเช่นเดียวกันแต่ตอนนี้ยังไม่จำเป็น save ไว้ก่อนได้ไม่ต้องเสียงบประมาณในการลอกแค่นี้พอแล้วแค่นี้พอแล้วตรงข้างหลังเนี่ยก็โอเคหากต่อไปมีวิกฤตใดๆค่อยว่ากันในเส้นนู้นนะครับดังนั้นเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเส้นที่สามเนี่ยเพียงพอแล้วแล้วก็เสริมเส้นที่สี่เพียงเล็กน้อยนะครับแล้วก็จะทำให้ ห้างอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงตลาดสำโรงของเราทั้งสามตลาดเนี่ยน้ำไม่ท่วมอย่างแน่นอนนะจะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการนะครับทำให้เกิดภาพลักษณ์และภาพจำของลูกค้าว่าตลาดสำโรงน้ำไม่ท่วม เราทำได้ นะแล้วเราก็จะทำนะครับนี่แหละครับตลาดสำโรงน้ำไม่ท่วมครับ